สวัสดีตอนเช้าทุกท่านค่ะวันนี้มาอัปเดตพายุโซนร้อนโนอึลประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่แปดแล้วนะคะพร้อมอัปเดตพยากรณ์อากาศประจำวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์ให้ Tida Channel ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปประกาศฉบับที่แปดของกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพายุระดับสามโซนร้อนโนอึลมีผลกระทบนั่นก็คือวันนี้ สิบแปดถึงยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่เมื่อคืนนี้ภาคอีสานบางส่วนได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักมาบ้างแล้วนะคะใครได้รับผลกระทบแล้วมาคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาของวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พายุระดับสามโซนร้อนโนอึลบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางมีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณ สี่ร้อยหกสิบ กิโลเมตรทางด้านตะวันออกของเมืองดานังประเทศเวียดนามหรือที่ละติจูด สิบห้าจุดแปด องศาเหนือลองจิจูด หนึ่งร้อยสิบสองจุดห้า องศาตะวันออกมีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนทางเหนือด้วยความเร็ว ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางในระหว่างเมืองเว้กับเมืองดานัง และเคลื่อนเข้าสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือในช่วงวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากและมีลมแรงบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้โดยเริ่มมีผลกระทบในภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนหลังจากนั้นก็จะเป็นภาคเหนือและภาคอื่นๆจะมีผลกระทบในระยะต่อไปขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้และระวังอันตรายจากลมแรงโดยหลีกเลี่ยงที่จะไม่อยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่และสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงนะคะเรามาดูวันที่ สิบแปด จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคเหนือจังหวัดพิษณุโลกเพชรบูรณ์ตากสุโขทัยกำแพงเพชรพิจิตรภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานได้แก่จังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬนครพนมมุกดาหารสกลนครกาฬสินธุ์มหาสารคามขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีอำนาจเจริญยโสธรและร้อยเอ็ดภาคกลางได้แก่จังหวัดลพบุรีสระบุรีภาคตะวันออกได้แก่จังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดภาคใต้ได้แก่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูล กี้ขออัปเดตในส่วนของวันที่ สิบแปด ก่อนนะคะ เพราะ Tida Channel อัพคลิปทุกวันอยู่แล้ว และในระหว่างวันก็อัพข้อมูลอยู่เรื่อยๆนะคะ สิบเก้า เดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังอีกหนึ่งที คราวนี้เรามาดูพยากรณ์อากาศประจำวันเลยค่ะ ภาคเหนือจะมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ในส่วนของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้ออกประกาศเตือนฉบับที่หกนะคะ วันที่ สิบแปด พื้นที่ที่มีฝนตกหนักถึงหนักมากได้แก่จังหวัดพิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์ และตาก เรามาดูในส่วนของอุณหภูมิต่ำสุดวันนี้ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลม สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคอีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มาเบิงเรดาร์ตรวจฝนภาคอีสานตอนบนจะตรวจเวลาตีสามสี่สิบห้านาทีตรวจพบกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังปานกลางถึงหนักกลุ่มฝนเพิ่มขึ้นปกคลุมบริเวณพื้นที่อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูอำเภอท่าบ่ออำเภอสะไคจังหวัดหนองคาย อำเภอบ้านผืออำเภอหนองวัวซออำเภอเมืองอำเภอหนองแสงอำเภอกุมภวาปีอำเภอโนนสะอาดอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีจังหวัดเลยเกือบทั้งจังหวัดอำเภอคอนสารอำเภอหนองบัวระเวอำเภอเทพสถิตอำเภอซับใหญ่ อำเภอจตุรัสอำเภอเนินสง่าอำเภอบำเหน็จนรงค์จังหวัดชัยภูมิจังหวัดขอนแก่นเกือบทั้งจังหวัดอำเภอหล่มเก่าอำเภอหล่มสักอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์จังหวัดบึงกาฬจังหวัดสกลนครจังหวัดมหาสารคามจังหวัดกาฬสินธุ์จังหวัดนครพนมจังหวัดมุกดาหารจังหวัดอำนาจเจริญจังหวัดร้อยเอ็ดจังหวัดยโสธรจังหวัดศรีสะเกษจังหวัดสุรินทร์จังหวัดนครราชสีมาจังหวัดบุรีรัมย์ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมานี้จะมีฝนเกือบทั่วทั้งจังหวัดนะคะ มาต่อกันที่เรดาร์ของอุบลราชธานีนะคะอีสานตอนล่างตรวจพบกลุ่มฝนอ่อนที่อำเภอปาปากอำเภอนาแกอำเภอธาตุพนมอำเภอเรณูนครจังหวัดนครพนมอำเภอไพรบึงอำเภอศรีรัตนะอำเภอเบญจรักษ์อำเภอโนนคูนอำเภออุทุมพรพิสัยอำเภอกันทรักษ์อำเภอยางชุมน้อยอำเภอเมืองอำเภอพยุอำเภอราศีสไลย อำเภอบึงบูรจังหวัดศรีสะเกษอำเภอกระสังอำเภอประโคนชัยอำเภอคูเมืองอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอโกสุมพิสัยอำเภอบรบืออำเภอนาเชือกอำเภอกันทรวิชัย อำเภอยางศรีสุราษฎร์อำเภอวาปีปทุมอำเภอกุดรังจังหวัดมหาสารคามอำเภอร่องคำอำเภอยางตลาดอำเภอห้วยเม็กอำเภอ กะละมาไส จังหวัดกาฬสินธุ์ อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์อำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอมหาชัยจังหวัดยโสธรอำเภอโขงเจียมอำเภอศรีเมืองใหม่อำเภอพิบูลมังสาหารอำเภอวารินชำราบอำเภอสว่างวีระวงศ์อำเภอทุ่งศรีอุดมอำเภอเดชอุดมอำเภอบุญทริกอำเภอสิรินธรอำเภอน้ำขุ่นจังหวัดอุบลราชธานีสปป.ลาวและกัมพูชา กลุ่มฝนปานกลางที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคาม อำเภอเสรภูมิ อำเภอทุ่งเขาหลวง อำเภอโพชัย อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอกุดชุม อำเภอทรายมูล อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร อำเภอประทาย จังหวัดนครราชสีมา อำเภอพุทธไทยสงฆ์ อำเภอชำนิ อำเภอหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์ อำเภอลำดวน อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ อำเภอเหล่าเสือโก้ก อำเภอดอนมดแดง อำเภอตาลสุม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี สปป.ลาว และกัมพูชา กลุ่มฝนหนักอยู่ที่อำเภอลำดวน อำเภอบัวเชษฐ์ อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ สปป.ลาว และกัมพูชา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลม สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุดที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลม สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะมีเมฆส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งได้แก่นครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลม ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทย จะมีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ได้แก่สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลม สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร กรุงเทพและปริมณฑลจะมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลม สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง สมุทรปราการนะคะ วันนี้มีฝนตั้งแต่ เก้าโมงเช้า ยาวไปจนถึงวันที่ สิบเก้า ทั้งวันเลยค่ะ จบข่าวคลิปนี้ Tida Channel ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย